มันมันซีดตั่ว ยามสิถ่ายรูปต้องบอก
บ่ ต้องให้เตรียมตัวบ่ อ่ะเก๊กเปลี่ยนท่า เออ หนึ่ง สอง เก๊ก เปลี่ยนท่าอีกแหน่ ใส่เฮ็ดท่าที่เจ้าของว่าสวยที่สุดในโลกท่าใด โอ้ <laughs> นี่สวยแล้วบ่
สวยแล้ว
สวยยิ้มหวาน อยากรู้ว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ย อย่าถามเรื่องอายุหลายอ้อย
เอาเป็นหยังคือเศร้า
หกสิบแล้ว
คือเศร้า
นี่ล่ะผู้เฒ่าเนาะ เขาแฮ่งว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งย้านตาย แฮ่งเฒ่าแฮ่งมักได้ ย้านตายหนีจากลูกหนีจากเต้า
บ่ตายง่ายดอก
เอ้า ก็ยังว่า อั่น เจ้าเบิ่งคนเราใช้ชีวิตมาหกสิบปีนี่ถือว่าอันนั้นเดะ หกสิบปีเดะอ้อย หกสิบปีคักคัก อยู่ได้อีกจัก เอายี่สิบห้าปีซะ
อืม
ยี่สิบห้าปีก็คราวเดียวเดะ
เดี๋ยวนี้เขาอยู่ได้เก้าสิบปี อยู่ได้ร้อยหนึ่งพู้น
แต่ว่าเรื่องนี้มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกว่าเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ เฒ่ามาก็ต้องเตรียมตัวไว้